เอ็งมันไหลดีอะไรเนี่ย สวัสดีครับพบกับช่องเพชรนะนะนะ พัดนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สนามอีกแล้วนี่ เด่นเด่นคนเดียวครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำท่าเนื่องจากเราไม่แนะนำท่ากันมา สักพักแล้ว เดี๋ยวใช้คำว่าสักพักใช้คำว่านานอยู่เหมือนกันที่เราไม่แนะนำท่ามา แล้วนี้เราก็จะมาแนะนำท่าที่ผมก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่รู้สึกว่าชอบเล่นแล้วครับ นั่นก็คือท่าแบะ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 ไม่ต้องแบะ back noseblunt นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำท่า
Okay.
back noseblunt กัน อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรเป็นท่าที่ใช้ ใช้ความสามารถนิดนึงกับการฝึกท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำ trick กับการท่ากับการ กับท่า back noseblunt กันไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะต้องทำอะไรเป็นบ้างสำหรับจะฝึก back noseblunt นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันไป ป้ามองแค่นั้นแหละ ผมอาจจะรอแค่นั้นแหละ มีใจมีใจ ไป ครับ สำหรับการ back noseblunt นะครับ เราก็ต้อง เล่น เอ่อ back lip เป็นนะครับหนึ่งเลย ก็คืออาจจะต้อง back lip เป็นก่อน back lip ก็ไม่ยากไม่ง่ายครับ ถ้าเล่น back lip เป็นอาจจะเข้าใจ back noseblunt ง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องการถ่ายน้ำหนักการเหยียบครับ แบบ back lip เราเหยียบกลางบอร์ด
Okay.
นี่กลางบอร์ดภาษาอังกฤษก็เข้า เพื่อเราเหยียบ back lip ก็คือมันจะ ใช้กลางแผ่นสไลด์ครับ แต่ถ้าเป็น back noseblunt ก็คือจะใช้ด้าน nose มาสไลด์แทน อ่าถ้าเป็น back tail ก็ใช้ tail อีกเรื่องหนึ่งก็ มันก็ คล้ายๆกัน หลักสูตรอาจจะคล้ายกันแต่การวางไม่เหมือนกันแล้วก็มุมมองอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
Okay.
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันทำกันยังไง เสียงอะไรโคตรลื่นอ่ะ ผมว่าเราต้อง อาจจะต้องลองหาเทียนก่อนนะฮะ เนื่องจาก ฝืดเหลือเกิน ตอนแรกคิดว่าเป็นที่ตัวเราเองแต่ เริ่มไม่ใช่แล้วแม่งเริ่มแอดเริ่มแอดไงเราต้องอ้างก่อนไงแค่นั้นแหละเพราะว่าถ้าเราอ้างปุ๊บ
Nope.
เดี๋ยวมันได้ก็ค่อยว่ากันแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ อีกเรื่องหนึ่งไปไปหาเทียนก่อน แล้วก็ไม่ซื้อเข้ามาอีกเวน โอ้ย มาครับ back noseblunt นะครับ ก็คือ ต้องเล่น back lip เป็นนะครับ พูดยังวะ พูดยัง การ back noseblunt นะครับ ก็ต้อง back lip เป็นอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ ส่วนการวางเท้าก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องถ่ายมุมต่ำนะครับ เนื่องจากไม่มีใครถ่าย แล้วขาตั้งกล้องมันก็ได้แค่นี้ ผมก็เลยต้องมาเปิดตรงนี้ เพราะว่าถ้าเข้าเท้าเลย เดี๋ยวทุกคนจะงงไงฮัลโหล การวางเท้านะครับ ผมจะวางเหมือน back lip แต่ขาหน้าจะอยู่สูงหน่อย เพราะว่าพอเราลูดมาแล้ว ขาหน้าเราลูดมาปุ๊บ เราจะได้อยู่ nose เพื่อกดเป็น noseblunt นะครับ จังหวะลูดครับ สมมติอันนี้เป็นเหล็ก อ่า เหล็กอยู่นี่ปุ๊บ เราจะไม่เล็งตรงนี้นะครับ เราจะไม่เล็งตรงนี้ เราจะเล็งเผื่อไว้ เราก็คือข้างหน้า หลักการก็คือ back ollie ครับ เหมือน back lip เลย ollie มาถึงปุ๊บ แล้วเราก็ backside backside นิดเดียวครับ สูตรผมก็คือ เสมือนว่าจะ ollie ollie over rail ไปนะครับ
Okay.
พออจะ ollie over rail เสร็จปุ๊บ มุมมองเรามันจะเห็นผ่านเท้าหน้า ก็คือหัวมันจะพ้นเหล็กนะครับ เราค่อยตบขาหลังบิดเข้ามา การถ่ายน้ำหนักก็คือ เหยียบ ขาหน้าอย่างเดียวเลยครับ น้ำหนักอยู่ขาหน้า ขาหลังเราแค่ประคอง ส่วนตัวเรานั้นก็บิดคล้ายๆ back lip ครับ อันนี้อ่าสืบเรื่องต่อจากเมื่อกี้ครับ อ่านี้อยู่บนเหล็ก ขาหน้าวางน้ำหนักขาหน้า ขาหลังแค่ประคองนะครับ แล้วตัวเราก็จะอยู่อย่างนี้ ตัวเราจะแบบไม่ได้ยืนอย่างนี้นะครับ ตัวเราจะเปิดไหล่นิดนึงคล้ายๆ back lip แล้วตอนลงเราก็บิดลง ประมาณนี้ ไม่ได้กินแล้วน้ำ กลางวะ กลางยัง กลางแล้วนะ ครับ back noseblunt ก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะต้อง เอ่อมี skill ในการคุม Skateboard นิดนึงครับ เพราะว่า เป็นท่าที่ค่อนข้าง ตอนผมฝึกก็คือใช้เวลาฝึกนานอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่า มันเป็นท่าที่ค่อนข้างยาก แล้วก็แต่ประเด็นคือมันเท่แค่นั้นแหละ ไอเราเสพมาไง เห็นมันเท่แล้วทรงมันแบบจิ๊บชับจิ๊บชับก็เลย ต้องมีไว้ครอบครอง ก็เลยฝึกครับ ลองดูครับไม่น่ายากเกินเกิน เกินไปสำหรับคนที่ back lip เป็นนะ คนที่ back lip ยังไม่เป็นก็ลอง back lip ก่อนนะครับ ไม่ยากไม่ยากไปยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างอะกดอะไรบ้างวะ ลืมไปละ กด กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดนั่นแหละครับ กดแชร์ด้วยนั่นน่ะ ไปคลิปต่อไปเดี๋ยวเป็นคลิปอะไรเรามาดูกันหรือใครอยากให้ฝึก ใครอยากแนะนำท่าอะไรบอกได้นะครับเผื่อผมไม่มีไอเดียไงเผื่อคุณมีไอเดียแล้วผมทำได้ผมจะมาฝึก ไม่ใช่มาฝึกจะมาแนะนำ รวนหมดแล้วแค่นั้นแหละไป